อย่างเขาถามว่ามาปฏิบัติทำไม ก็ตอบว่าปฏิบัติเพื่อพ้นทุกข์
ครับ
คนจะตอบอย่างนี้ได้ก็ต้องเห็นแล้วว่า ไอ้ความเกิดเป็นทุกข์ สังสารวัฏเป็นทุกข์ แล้วแต่ละวันเราเคยรู้สึกบ้างไหมไอ้ความแบบเนี้ย แล้วจะมารู้สึกตอนเข้ากรรมฐานเนี่ย พูดเองเออเอง <laughs> มันลำบาก ปฏิบัติทำไมปฏิบัติพ้นทุกข์ เนี่ยเพราะฉะนั้นถูกอาจารย์แนบถามและทุกข์อะไร ทุกข์อะไรทุกข์ทั้งโลกนี่เนี่ย ตอบนะแม่ชีตอบ อาจารย์ไม่เอาอะ ทั้งโลกนะ <laughs> แต่ฉันเอาสักอย่างสองอย่าง เป็นโรคภัยไข้เจ็บแล้วแม่ชี เปล่าเจ้าค่ะ แล้วไงไม่มีเงินใช้เลยก็เปล่า ลูกหลานทะเลาะกันนะก็เปล่าและแม่ชีมีทุกข์อะไร แม่ชีก็เปลี่ยนคราวนี้ ปฏิบัติเพื่อละกิเลส ละกิเลสมันไม่ดียังไงถึงต้องไปละ ไอ้โลกเราเนี่ยนะมันน่าอยู่เนี่ยก็เพราะว่า เขาสร้างขึ้นมาสนองคนมีกิเลสนะ ถ้าไม่มีกิเลสแล้วก็ไม่ทำอะไรเราสะดวกหรอก นะโรงหนังโรงละครอะไรเนี่ย เห็นไหม เขาก็สร้างมาสำหรับคนมีกิเลสนะ แม่ชีคราวนี้เงียบ มาเล่าให้ท่านอาจารย์บานีฟัง ว่าท่านอาจารย์แน่ท่านถามอย่างนี้ ท่านอาจารย์บานีบอกว่าท่านหมั่นไส้นะสิ <laughs> ถึงได้ถามอย่างนั้น ไม่เห็นถามคนอื่นอย่างนั้น <laughs> แต่ว่ามันมีประเด็นอยู่อย่างเอาละถ้าปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์แล้ว โยนิโสมนสิการเนี่ยมันเป็นยังไง เขาบอกว่าใส่ใจทุกข์ ทีแรกก็ทุกข์ในสังสารวัฏนั่นแหละ เกิดมาแล้วก็ต้องเจอกับความแก่ความเจ็บความตายอะไรอย่างนี้ อันนี้ไม่เคยขึ้นใจเราเลย เราจะไม่ให้จดถึงความรู้สึกในเวลาที่เข้ากรรมฐานมันไม่น่าจะเป็นไปได้ น่าจะว่าไปตามแบบเวลาอาจารย์ถามก็ต้องตอบอย่างนี้ แต่ในใจตัวนั้นมันไม่มีหรอก เพราะฉะนั้น จึงเป็นเรื่องธรรมดาที่สุด ในเมื่อเราใจของเรามันยังไม่เต็มร้อยว่างั้นก็แล้วกันอย่างที่เขาพูดกันเต็มร้อยเต็มร้อย มันก็ต้องมีกับร่องกับแรงไม่ถูกต้องเรื่องนั้นเรื่องนี้ เป็นธรรมดา ไม่เหมือนเมื่อก่อนเนี่ยนะพระออกบวช ประสงค์ความพ้นทุกข์ความไม่เกิดจริงๆนะ ท่านจึงตัดญาติขาดมิตร ทิ้งกองสมบัติใหญ่น้อยทั้งหลายทั้งปวง มาเข้ากรรมฐาน มาปรารภภาวนา มาบวชและเข้ากรรมฐานปรารภภาวนาใจของท่านไปอย่างนั้น บางท่านเหลือเกินอย่างพระรัฐบาลอย่างนี้ ฟังหนเดียวสลดหมดเลยไม่เอาอะไรทั้งนั้นจะขอบวช ท่าเดียว พ่อแม่ไม่ยอมให้บวชอดข้าวประท้วง ในที่สุดก็สำเร็จนั่นแหละได้บวช นี่เป็นตัวอย่างอย่างหนึ่งที่จริงเยอะแยะกว่านี้นะครับ เขาทิ้งจริงๆของเรานะมันไม่มีเงื่อนไข15 วัน 20 วัน เป็นอย่างนี้ แล้วก็กลับ ไปครองสมบัติตามเดิม เข้านานก็ไม่ได้ เข้านานเดี๋ยวหมอนั่นวิ่งเต้นได้เป็นอธิบดีตัดหน้าเรา นะต้องออกซะก่อนวันนั้นวันนี้ยังมีห่วงมีใยอะไรอย่างนี้อยู่เลย เอาอย่างนี้ก็แล้วกันถ้าหากว่ามีคนมาบอกท่านว่า จะพาไปพระนิพพานเดี๋ยวนี้ได้เลยสมมุตินะเป็นเรื่องสมมุติ ไปถึงแล้วก็ไม่เกิดกันอีกเลย ไปเดี๋ยวนี้เลยไม่ต้องปฏิบัติอะไรถึง ท่านก็ต้องการนิพพานอยู่แล้วแล้วท่านจะไปไหม
ไปกลัวก็จะพาไปไม่ถึงนิพพาน
นะ
ไปแต่ไม่เชื่อว่าไป
ไม่ไปหรอก เอาเป็นว่าเป็นคนน่าเชื่อถือได้เลย จริงๆไม่ไปหรอก ต่อให้พระพุทธเจ้ามาบอกว่า เอาละเราจะแสดงธรรมให้เธอฟังเธอตั้งใจปฏิบัติเพียงวันนี้วันเดียวเธอก็จะสำเร็จนิพพาน ชาติหน้าจะไม่มีแก่เธออีกต่อไปอย่างนี้ เอาไหมล่ะ เอาก็จริงๆไม่เอาหรอก อ้าวแล้วลูกล่ะ มันยังไม่โตเลย และทรัพย์สมบัติเอาให้ใคร นะขอโอกาสไปจัดแจงเรื่องนี้ก่อนได้ไหมพระเจ้าค่ะให้เรียบร้อยแต่ก่อนแล้วก็กลับมามีเงื่อนไขอย่างนั้น เอาแล้วก็ยังดีนะที่ว่าเนี่ยเขายังสัญญาว่าจะกลับมา แต่ว่าจริงๆนะ โดยเฉพาะสมัยนี้ที่คิดจะ ปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์จริงๆมันไม่มีหรอก ให้ใจมีใจน้อมไปบ้างเกี่ยวกับว่าจะสั่งสมปัจจัยเพื่อความพ้นทุกข์ คำว่าใจน้อมก็คือกล่อมเกลาอัธยาศัย โดยอุบายที่ทรงแสดงไว้ แล้วก็เราไม่เคยใช้อุบายนั้นทั้งๆที่เรียนแล้วฟังแล้ว อย่างการพิจารณาฐานะที่ควรพิจารณา5อย่าง ว่าเรายัง ต้องแก่เป็นธรรมดายังไม่พ้นความแก่ไปได้อย่างนี้ไม่เคยอยู่เลยในใจนะตั้งแต่ละวันละวันละวัน แม้พวกพระจะมาปฏิบัติแต่จะปฏิบัติเพื่อพ้นทุกข์ ใจเราไม่ได้เอาด้วยกับการนั้นหรอกพูดง่ายๆเขาเรียกว่าไม่จดถึงความรู้สึก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องยอมรับธรรมชาติเรา ว่าเราก็ต้องปฏิบัติอย่างนี้แหละ ผิดบ้างถูกบ้างโปโลปะเล่ไป ได้ พบกัลยาณมิตรคอยประคับประคองนั้นก็นับว่าเป็นลาภของเรานักหนาแล้ว ไม่เที่ยวมางมมางาหลาไปเที่ยวปฏิบัติที่นั่นที่นี่ที่โน่น ไม่เอาแบบแผนไม่เอาตำราพระพุทธเจ้าตรัสไว้ยังไงไม่ใส่ใจ นะอย่างนั้นเราไม่เอาเรายังเอามาอย่างนี้อย่างถูกทาง เอาเถอะ ไอ้เรื่องพ้นทุกข์ยังอีกไกล แต่ว่าเมื่อยังมีโอกาสอยู่อย่างนี้ ก็ใกล้เข้าไปบ้างนะแม้ใกล้แบบกระเถิบกระเถิบไปก็เถอะ <laughs> ก็ยังดี ถ้าหากว่าท่านต้องการจะให้สำเร็จเร็วๆ ผมจะบอกตำนักที่ ให้ท่านไปก็ได้ เขารับรองนะ เขาออกประกาศนียบัตรให้ด้วย จำไม่ได้ว่า15 7 วันหรือ15 วัน ได้สำเร็จเป็นพระโสดาบัน ก็พูดอยู่แค่นี้ผมหายใจไม่ทั่วท้อง กลัวเขาจะพูดไปว่า นะเท่านั้นเป็น เรือนนึงเป็นพระสกทาคามีเดี๋ยวก็จะเป็นพระอรหันต์กันมากหรอก <laughs> พอดีพูดไปไม่ถึง นะก็โล่งอกไปนะครับ มี เป็นกันง่ายเหลือเกินพระโสดาบัน เพราะฉะนั้น เราได้ดีตั้งเยอะหนึ่งเราได้ฟังธรรมที่ถูกต้องสองเราได้เจอข้อปฏิบัติที่ถูกต้องแล้วสามเราได้ดำเนินการคือลงไม้ลงมือปฏิบัติตามที่เรารู้มาอย่างถูกต้องนั้น และก็สี่ยังมีโอกาสพบกัลยาณมิตรแม้มันก็น่าจะใช้ได้แล้วนะ เหลือนอกนั้นก็ค่อยๆสั่งสมไป แต่อย่างไรก็ตามหลักการก็คือว่าจะให้ใจน้อมไปเพื่อปฏิบัติพ้นทุกข์ เราก็หัดพิจารณาจะบ้างแต่ละวันแต่ละคืนแต่ละเดือน ว่าชีวิตเรานะมันเป็นไปเพื่ออะไร ไม่ใช่เป็นไปเพื่ออะไรอย่างอื่นอย่างที่พูดกันหรอกเพื่อทำประโยชน์แก่สังคมเพื่อจะ ช่วยเหลือสังคมอะไรอย่างนี้นะครับ ไอ้ที่เป็นสัจจะจริงๆก็คือเป็นไปเพื่อความแก่ ความเจ็บความตายความเศร้าโศกร่ำไห้รำพันอันนี้เป็นสัจจะของจริง เราได้ชีวิตมาแล้วแล้วเราจะหลีกเลี่ยงทุกข์เหล่านี้ ไม่ได้เด็ดขาด เพราะว่าอัตภาพนามรูปที่เราได้นะมามันเป็นที่ตั้งแห่งทุกข์พวกนี้ ความเกิดเกิดของใคร มันก็เกิดของนามรูป ไม่ใช่ของหญิงของชายของสัตว์ของคน แก่เจ็บตายแหละแก่เจ็บตายของใครก็ของนามรูป เนี่ยไม่ใช่ของหญิงของชายของสัตว์ของคนอะไร เพราะฉะนั้นเมื่อมีนามมีรูปมาแล้วด้วยอำนาจความเกิดก็รับไปเถอะ อานิสงส์ของความเกิด คือแก่เจ็บตายเป็นต้น นะไม่พ้นไปได้ เกิดมาก็ต้องเจออย่างนี้แล้ว ทีนี้แต่ไม่ให้เจออีก มันก็ต้องมีความเพียรกัน นะปรารภภาวนาที่เป็นไปเพื่อการนี้ ซึ่งเราจะ เว้นคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้เด็ดขาด นั่นแหละเป็นหลักอยู่ ทีนี้บุคคลก็กัลยาณมิตรนั่นแหละ ต้องอาศัยเป็นอย่างยิ่ง ในวิสุทธิมรรคนะพระพูดถึงสัปปายะ อาวาสสัปปายะ เป็นต้น ท่านบอกว่าอาวาส18อย่างที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ ที่ว่าเป็นสัปปายะก็ต่อเมื่อเป็นอาวาสที่มีกัลยาณมิตร ถ้าไม่มีกัลยาณมิตรไม่เป็นสัปปายะเลยสักแห่งเดียว ต่อให้ มีอุตุเป็นสัปปายะมีบุคคลเป็นสัปปายะอาหารเป็นสัปปายะเป็นต้นก็เถอะ ขาดกัลยาณมิตรสักอย่างเดียวไม่เป็นสัปปายะ เพราะฉะนั้นเราก็ได้แล้วกัลยาณมิตรแม้เรา ก็ใช้ได้แล้วนะ ไอ้อดีตไอ้เรื่องการสั่งสมมาแค่ไหนเพียงไรเราไม่อาจจะทราบได้ จะวัดกันได้ก็ในปัจจุบันนี่แหละ แล้วก็เพิ่มเติมได้ในปัจจุบันนี่แหละ หมวดทำอะไรต่างๆที่ ทรงสอนให้พิจารณาเพื่อกล่อมเกลาอัธยาศัย เราทิ้งไม่ได้เด็ดขาด พิจารณาฐานะห้านั้น อยู่สม่ำเสมอ อย่างหนึ่งก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือเจริญเมตตาอยู่เป็นประจำ เมตตาเนี่ยทำให้คนเป็นคนมีจิตใจอ่อนโยน แต่ว่าไม่ได้ทำให้อ่อนแอเลยแม้แต่น้อย เพราะฉะนั้น ก็ขวนขวายในพวกนี้ด้วยในชีวิตประจำวัน ในเวลาที่เข้ากรรมฐาน นอกจากจะเป็นเครื่องออกกล่อมเกลาอัธยาศัยอย่างนั้นแล้วมันจะเป็นเหตุให้เราสะดวกแก่การเข้ากรรมฐาน อะไรอะไรที่เคยเห็นว่าเป็นอุปสรรค พอเจริญหมวดธรรมพวกนี้ สิ่งเหล่านั้นมันจะกลายเป็นของเล็กน้อยไป ไม่เห็นว่าเป็นเรื่องใหญ่อะไรเลย บางทีเราเพราะขาดเมตตานะ เราจึงตำหนิติเตียนคนครัวที่เขาทำอาหารไม่อร่อย หรือว่าทำอย่างนี้ซ้ำๆซากๆบางทีก็หงุดหงิด กับไอสถานที่อยู่ที่อาศัยที่มันมีมดมากไป ยุงมากไปอะไรอย่างนี้ ถ้าเราเจริญเมตตาไอ้หูความหงุดหงิดอย่างนี้เรามันลดน้อยถอยลงไปเยอะ นี่แหละเป็นช่องทางให้เกิดความสะดวกในการปฏิบัติ ถ้าหากว่าไอ้เรื่องนั้นก็หงุดหงิดไอ้เรื่องนี้ก็หงุดหงิดไอ้เรื่องโน้นก็หงุดหงิด ปรารภกรรมฐานไม่สะดวก อ้าวจริงๆดีไม่ดีพานจะเลิกเอา เพราะฉะนั้นก็จำต้องมี นอกเหนือจากการพิจารณาฐานะอาอย่างว่า ต้องแก่เป็นธรรมดาอย่างนี้เป็นต้นแล้วนะครับ ถ้าหากว่าท่านได้อย่างนี้แล้วเอาละอย่างอื่นนะครับมันก็ค่อยๆมาเองตามลำดับ เวลาประชุมที่ไหนตั้งคำถามขึ้น ส่วนมากนะผมจับได้อยู่อย่างหนึ่ง ว่าลึกๆแล้ว ผู้ปฏิบัติ มีความปรารถนา ปัญญาความรู้ ถ้าหากว่าไม่ได้ ตั้งอกตั้งใจเพื่อที่จะให้ได้ความรู้อย่างนี้คำถามจะเป็นไม่เป็นลักษณะนี้หรอก คือไม่ค่อยถามว่ายังไงมันถึงจะถูกต้อง ยังไงมันถึงจะถูกต้องหรือว่ามันผิดตรงไหนอะไร กลับไปถามในลักษณะอื่นเกี่ยวกับว่ารู้หรือไม่รู้มันจะรู้ได้ไหม แล้วจะรู้ว่าเป็นยังไง อะไรอย่างนี้เป็นส่วนมากนะครับนี่ไม่ได้ว่าที่นี่พูดทั้งที่ทั่วๆไป ถามแต่ผลที่จะได้ไปตลอดเลย ถึงได้ย้ำนักย้ำหนาว่าผลที่ถูกต้องไม่ได้วางรอให้ท่านหยิบ ท่านมีแต่ควานหาของผิด ไอ้ของผิดผิดนั้นแหมก็อยู่ในที่มืดซะด้วย เราไม่อาจจะใช้สายตาพิจารณาได้หรอกว่าไอ้นี้มันไม่ใช่ไอ้ถ้วยที่เราต้องการนะ ไอ้นี้มันขันน้ำต่างหากอะไรอย่างนี้ นี่ก็เหมือนกัน เรายังถูกอวิชชาความมืดคืออวิชชาครอบงำ แม้ผิดเราก็ยังไม่รู้ เราก็ต้องไปคว้าเอาโกน แต่พอคว้าออกมาแล้ว อาศัยแสงสว่างถึงได้รู้ ของผิดเราคว้ามาเราอาศัยแสงสว่างกัลยาณมิตร ปัญญาที่เกิดจากการฟังธรรมของกัลยาณมิตรอ้าวรู้ไม่ถูก ก็ไปคว้าใหม่ แต่มันยังอยู่ในที่มืดอีก ก็ต้องมาอาศัยแสงสว่างอีก อยู่อย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นในที่สุด เราก็เกิดปัญญาวินิจฉัยของเราเองได้อย่างไหนผิดอย่างไหนถูกอย่างไหนควรอย่างไหนไม่ควรคราวนี้ปฏิบัติก็จะราบรื่นไปตามลำดับ วันนี้ก็น่าจะเอาเพียงเท่านี้นะ ตั้ง2 ชั่วโมงครึ่งก็ไปแล้วอะ ฟังมากไปไม่ดีไม่ใช่ไหมมันเสียอารมณ์ปัจจุบันใช่ไหม <laughs> ต้องทิ้งปัจจุบันมานาน <laughs> ท่านอาจารย์เนี่ยผมเคยถามว่า สอบกรรมฐานนะกี่วันถึงจะดี ท่านอาจารย์แน่บอกว่าถ้าหากว่าเป็นคนใหม่เลยฉันว่าต้องทุกวัน ทุกวัน ผมว่าผมไม่ค่อยใหม่เท่าไหร่นะปฏิบัติวัดบุญกันบ้าง อ้อมน้อยบ้างอะไรบ้างพอมาปฏิบัติ สำนักวิวัฏฏะสมัยนั้น ยังอยู่ที่อยุธยา ท่านอาจารย์ปานีมาสอบทุกวันแสดงว่า มันก็คนใหม่นั่นแหละ <laughs> เพราะว่าปฏิบัติที่นั่นที่นี่มา ไม่รับรองว่าถูกมาหาท่านท่านถือว่าเป็นคนใหม่ แล้วก็เป็นโชคดีของผมไหม สอนอย่างสอนคนใหม่เลย มีปล่อยบ้าง ก็เกี่ยวกับว่าจะพิสูจน์ไว้ที่ทำมาแล้วผมทำปฏิบัติมายังไงทำมายังไงเท่านั้นเอง นะเช่นผมพูดว่า ไม่ค่อยอยู่กับปัจจุบัน มันเอาแต่ฟุ้ง นี่ไม่เคยรู้หรอกว่าฟุ้งเนี่ยมันไม่ดี ว่าไม่เป็นไร มาคอยเอาแต่ฟุ้งและทำยังไงท่านว่าต้องคอยดึงมานะอยู่กับปัจจุบันและไปดึงไปดันมันทำไม <laughs> กล่าวนี้เอะอะเลย นะทำไมต้องไปดึงด้วยล่ะ ถ้าไม่ดึงแล้วไม่หยุดเหรอฟุ้งไปตลอดทั้งวันเนอะ ว่า เขาก็ต้องหยุด นะอ้าว และไอ้ที่เราฟุ้งไปอ่ะ มันปัจจุบันไม่เสียหายเลย ไม่ใช่ไอ้ดึงมาไม่ให้ฟุ้งนั่นแหละเสียหาย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็ค่อยรู้ไป เพราะไปที่ไหนที่ไหนก็ไม่เคยเจอกัลยาณมิตร อาจารย์ที่เป็นพระทั้งเป็นฆราวาสล้วนแต่ตำหนิติเตียนความฟุ้งซ่าน ว่าทำให้เสียคณิกะสมาธิ การปฏิบัติมันต้องมีคณิกาสมาธิ เจริญวิปัสสนา เอาแต่ฟุ้งมันเสียคณิกาสมาธิหมดเพราะฉะนั้น ต้องทำโดยประการที่อย่าให้ฟุ้ง จะได้ทำยังไง เอาคราวนี้ กำหนดให้หนักเข้าไว้ ให้มากเข้าไว้ นะรูปนั่งรูปนั่งเอามาแขวนกับลมหายใจเข้าออกเลยนะ กลัวว่ามันจะหลุดหายใจเข้ารูปนั่งหายใจออกรูปนั่งไม่อย่างนี้เลยนะ ตลอดเวลาที่นั่ง แล้วมันจะไปอยู่กับอาการยังไง มากำกับไว้กับลมหายใจอย่างนี้ ได้แต่นึกถึงชื่อรูปนั่ง แต่ไม่รู้หรอกว่าอย่างนี้ผิด เห็นไหมไปเจอคนที่ไม่ใช่กัลยาณมิตรแนะนำเป็นเหตุให้เราเสีย จริงอยู่ท่านบอกว่าการเจริญวิปัสสนาสมาธิที่จำเป็นเพื่อการนี้ ไม่ใช่อุปจาระหรืออัปปนาแค่คณิกาสมาธิเป็นครั้งเป็นคราว ชั่วขณะที่พิจารณาที่กำหนด แค่นั้นใช้ได้ แต่ว่าไม่ใช่ไปปฏิบัติไม่ให้ฟุ้งเพื่อจะเอาสมาธิ มีสติออกไปที่อาการนั้นอยู่บ่อยๆสตินั้นเป็นฝักใฝ่ของสมาธิสมาธิก็จะค่อยๆตั้งมั่นไปเองขึ้นอยู่กับเหตุกับปัจจัยคือสติต่างหากล่ะเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเรา ก็มีแต่ว่า ให้มีความรู้สึกออกไปที่อาการนั้นอยู่เสมอๆและสมาธิเราก็จะได้เองคณิกาสมาธิไม่ใช่เล่นนะ บางท่านนะ อยู่กับปัจจุบันนามรูปนะ ตลอด6 วัน 7 วันติดต่อกันนะ ไม่มีความคิดนึกไปถึง บ้านช่องคนนั้นคนนี้เลยแม้แต่น้อย แต่ว่าไม่ใช่จับนะ เพราะนามรูปมันเยอะมันแล้วแต่ว่าอันไหนเป็นปัจจุบันปรากฏขึ้นมาก็ปรารภอันนั้นทิ้งอันเก่าไปแต่มันก็วนเวียนอยู่กับแค่นามรูปนี่แหละ น่ะเป็นอย่างนี้ นั่นแหละค่อยๆอบรมมาเขาเป็นของเขาเอง ไม่ใช่ไปบังคับ ให้อยู่กับไอ้ปัจจุบันซะตั้งแต่แรก ยังไม่พูดว่าปัจจุบันจริงหรือเปล่าอะไรนะแต่จะพูดว่าไม่มีการบังคับ ถ้าไปบังคับมันก็เหมือนกับว่า คนไข้ยังไม่แข็งแรง เพิ่งฟื้นไข้ แล้วเราก็ไปใช้ทำงานหักโหม ขนดินแบกอิฐ อะไรต่ออะไรนะ หามเสาอะไร แล้วเขาจะไหวแล้วเขาทำได้สักเที่ยวสองเที่ยวในที่สุดเขาก็ทรุด เหมือนกันเลยเราเข้ากรรมฐาน แหมปักลงไปเนี่ย ให้อยู่กับอารมณ์นี้ไปตลอด เราไม่มีสิทธิ์ทำอย่างนั้น สติสัมปชัญญะยังอ่อนแอเหลือเกิน แต่ก็ไม่ใช่วิธีเจริญสติสัมปชัญญะด้วยแบบนั้น แต่คิดว่าดี นะแล้วเสร็จแล้วก็สุดนั่นคืออะไร นั่นก็คือไปสัก7 วันไม่ไหวแล้ว อกมันจะแตก บางคนขยาดกรรมฐาน พอจะมาเข้ากรรมฐานแต่ละทีใจมันหวาดหวั่นยังไงบอกไม่ถูกแต่เกรงใจอาจารย์อาจารย์ถามว่าหายหน้าไปนานทำไมไม่มา เอาซะมาเข้าสักทีหนึ่งอีกอะไรอย่างนี้นะครับแต่ก่อนเข้านะครับ แหมอย่างกับลาไปออกรบที่อาจจะตาย <laughs> หน้าจ้อยนะครับ เป็นอย่างนั้น นั่นมาทำตัวเองทั้งนั้นเลย จริงๆไม่มีอะไรเลย เอาว่าจริงๆมาปฏิบัติแบบนี้มันเหมือนกับว่าไม่มีการทำอะไรทั้งนั้น ได้ชื่อว่าเจริญ ก็เกี่ยวกับว่าทำปัจจัยอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นประกอบในปัจจัยอย่างนั้นอย่างนั้นเท่านั้นไม่ใช่งานหนักอะไร แต่ถ้าหากว่าท่านมุ่งจะรู้ให้มากๆอย่างนั้นหนักแน่ ไม่ควรจะมีอันนี้อยู่ในใจ ยังไงยังไงมันก็ข้ามขั้นตอนไม่ได้ นะขั้นตอนแรกคืออะไรคุณวิสุทธิ์ครับ
สำรวม
อันนั้นแหละ สำรวมซะก่อนสิ สำรวมจะใช้ได้เมื่อไหร่เดี๋ยวอะไรต่ออะไรเขาก็มาเองแหละ สำรวมนี่เป็นศีลเนี่ยเป็นพื้นฐานเลยยังไง นอกนั้นมันก็พวกสมาธิปัญญาก็ค่อยๆมานะหลังจากไอ้ที่พื้นฐานคือศีลดีแล้ว นี่สำรวมก็ยังไม่สนใจเลย ไปสนใจญาณอะไรพวกโน้นกันเสียหมด แต่ตัวสำคัญอันนี้ไม่สนใจ